เอาละกราบสวัสดีผู้ชมชาวเกมเมอร์กันทั้งหลายกันดูนะครับผมวันนี้มาเล่น Free Fire อีกแล้วหลังจากที่หายไปประมาณ 4-5 วันเนาะโอเค วันนี้ผมจะมาบอกว่าผมมาเปิดอะไรวะเปิดช่องสำรองไว้นะไปกดติดตามได้จะมีการทัวร์มีการแจกอะไรไม่รู้ก็รอติดตามกันได้และหลายคนพูดว่าผมพูดเสียงไม่ชัด ผมพูดเสียงไม่ชัดตัวไหนวะเนาะจริงๆก็ช้าอยู่เนาะโอเคเพื่อไม่เสียเวลาเราไปเริ่มเกมกันเลยโอเคนะหลายคนอาจจะพูดว่าผมพูดไม่ชัดเพราะว่าอะไรเนาะผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าผมพูดไม่ชัดแต่ตอนนี้ผมเป็นหวัดฮะแต่ถ้าเสียงมันอู้อี้อู้อี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมเพราะตอนนี้ผมเป็นหวัดเนาะก็มาทำคลิปให้ดูก็รักคุณผู้ชมมากนะครับรูปกด subscribe เพื่อ อะไรดีวะเพื่อมาชมคลิปของผมละกันโอเคเราก็จะมาลงตรงบิมาสกิ ทำไมวันนี้ผมพูดเสียงน้อยก็ไม่ต้องแปลกนะผมเป็นหวัดเนาะโอเค Free Fire จะอัปเดตใหม่แล้วอัปเดตครั้งยิ่งใหญ่เนาะก็ไม่รู้ว่ามันจะอัปเดตยังไงแต่ก็ดูคร่าวๆมาละเดี๋ยวก็คลิปถ้ามันอัปเดตเสร็จเดี๋ยวผมจะทำคลิปมาให้ดูเนาะจังหวะนี้มาโอ้โหเจอยาเลยเจอยาสวยพี่สวย มา ปืนพกก็เอาเว้ยปืนพกก็เอาอยู่เว้ย มาเว้ยมาเว้ยมาเว้ย ชิปไม่ใช่ชิปสิมันเรียกว่าอะไรไม่รู้โอเคขึ้นมา มีดมีมีดโอ้โหลูกกระสุนมึงไม่มีปืนชิบหายแล้วไงบะฮัม อยู่ในจ้าเบเบอยู่ด้านบนตัวหนึ่งนะฮะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแวบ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  คนอยู่ตรงบ้านตรงนี้หนึ่งคนนะผมว่าตอนนี้ AK มันยังโหดอยู่ไหมนะผมจะมาลองเล่น AK ทั้งเกมดูนะว่าจะเป็นยังไงโอ้โหผมว่ามันน่าจะมันมากเลยบางคนบอกว่า AK มัน drop ลงนะมัน drop ลงก็คือว่ามันกากลงนั่นเองผมว่า AK ไม่กากนะก็แรงดี damage ค่อนข้างแรงดีตอนนี้ผมยังไม่เจอกระเป๋าเลยเนี่ยชิบหายแล้วไงล่ะถ้าใครโอ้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 ไอ้เหี้ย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  นี่เจ็บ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  เจ็บเอา ยืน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 เซอร์ทำไมล่ะจ๊ะพี่ ตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นหรือเปล่าหนึ่งคนหนึ่งคนน่าจะใช่หรือไม่ใช่ โอเคเขายิงมาละเขายิงมาละเขายิงมาละ โอเคอยู่ตรงไหนวะเนี่ย ผมเห็นละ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  สวยพี่สวย โอเคโอเค นี่แตกหัวสิสวยพี่สวยโอ้โห ก็เมื่อกี้ยิงไม่โดนตะโกนบอกเจ็บนะโอ้โหสุดยอดเลยพี่มามีอะไรบ้างอ่ะกระเป๋าที่สองสุดยอดยามารูดของให้หมดครับพี่แล้วเราไปดูคนกันว่าบ้านนั้นมีอะไรกันบ้างเนาะโอ้โหเลือดมึงเอาเลือดกูไปเลยนะฮะ โอเคมาตรงนี้มียาแล้วก็ ไม่เอาผมจะเอาแต่ AK เนาะโอเคเกมนี้เราจะมาเล่นแต่ AK จะมาดูว่ามันจะเป็นยังไง ถ้าเสียงผมมันดูเหมือน ยังไงวะผมก็ไม่เข้าใจเสียงตัวเองมันดูเหมือนยังไงไม่รู้อะก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม โอเค วันนี้เราจะมาเล่นที่หนึ่งกันเนาะเล่นขำๆกันเพราะผมจะอัพคลิปเนาะก็อย่าลืมไปติดตามช่องใหม่กับผมด้วยนะ นะครับโอเค ถ้าผมไอตอนเล่นเกมอยู่ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมเพราะว่าผมก็เป็นหวัดแล้วก็ทั้งไอเนาะ เห็นไหมไม่ทันอะไรเลย อันนี้คือ acting นะฮะ โอเคมาผมว่ามันต้องมีคนอยู่อะ เอ้ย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 โดนจ้าฉันมาแล้วจ้าอยู่นี่แล้วนะขยับมาใกล้ๆชิดดูวิ่งมาฮะวิ่งโดนอย่าหนีไปไหนนะเฟ้ยโดน ไอ้โดนอย่าหนีไปไหนนะเฟ้ย อย่าหนีไปไหน จุกกูจุกกู จุกกู โอเค โอเคเบบีที่รัก ขอเป็นรถมารถไอ้เหี้ยโอ้รถโอ้จ้าโอ้เบบีโอ้เบบีที่รักโอ้เบบีโอ้เบบีโอ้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  โอ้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 เจ็บเจ็บมันลง มันลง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 วิ่งมาทำไมวิ่งมาทำไมใครให้วิ่งมาเป็นนักวิ่งมาราธอนหรือไงจ๊ะ โอ้โหวิ่งมาแบบโอ้โหรถไหลรถไหลรถไหล รถไหลรถไหล รถไหลรถไหลโอเคผมได้สโคปคูณสองอ้าวรถไหลเฮ้ย รถไหลเว้ย รถไหล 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 สนุกดีว่ะ ถ้าคลิปนี้ไม่สนุกก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมเพราะผมเป็นหวัดผมไม่มี energy พอที่จะทำให้มันสนุกเนาะแต่ก็ทำสุดความสามารถที่ผมมีเนาะ รถไหลรถไหลรถไหล เราดันรถได้ไหมดันไปอ๋อดันไม่ได้เว้ย ดัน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 ได้ดันได้โอ้โอ้โอ้ดันรถอะดันรถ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 อื้ออื้ออื้อลงไปสิลงไปสิลงไปลงไปโอ้โอ้เจ็บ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 ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้ไฟ ยิงมาจากไหนวะเนี่ยอุตส่าห์ดันรถอยู่ว่าเป็นพลเมืองดีนะเว้ย ไอ้ไฟ อ้าวรู้ละ ผมรู้ละ โอเค ขอนะผมขอฟังเสียงหน่อยครับ โอเคผมว่ามัน นี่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 โตตายตายพี่สวยสวยพี่สวยโอ้ไอ เมื่อกี้ผมคิดว่าผมตายไปเลยเนี่ยโอ้โหสุดยอด baby baby ที่รักโอ้โหปกแล้วพี่ Har Ley ก็แบบอย่างงี้ไงโอ้โหเมื่อกี้ใจผมหายไปแวบหนึ่งเลยไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูคิดว่ากูตายไปเลยเนี่ย ตายแบบ น่าสมเพช โอ้ โห แม่ง สั่นไปหมดเลย ตัวสั่นไปหมดเลย โอ้ชิบหายแล้วไงเมื่อกี้ตัวสั่นไปหมดเลย เอ้าอ๋อไม่ใช่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย รถเรายังไม่ลงมาเว้ยเดี๋ยวเราต้องไป เราเป็นคนดีนะเราต้องมา อาโลอาโล อาโล ผมเจอคนแล้วเว้ยเจอคนในแผนที่มันบอกไว้ เช่นนี้เช่นนี้เช่นนี้เรามันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย เอ๊ะเอ๊ะผมว่ามันอ้อมหลังเป้าวะอยู่ไหนฟะเนี่ย ผมกลัวมันอ้อมหลังมากเลยโอเคผมจะอ้อมหลังมันดีกว่าจะเป็นรอยดากมันสิบหายแล้วเอ้ยบะหามเอ้ยอยู่ไหนจ้าบีบีเจอแล้ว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 โอ้ตายแบบ easy game ผมว่า bot ชัวร์ๆ โอเคสวยพี่สวย scope คูณสี่อย่ามาห้าวกับเพ่เอ็ดโอเฮ้ยแต่เมื่อกี้มีคนอยู่ด้านบนนะเมื่อกี้อ่ะมีคนอยู่ด้านบนเว้ย มีคนอยู่ด้านบนที่ไอ้ดอกบัญชายเรดาร์แล้วผมเห็นมันอยู่ด้านบนตัวนึง อยู่ไหนจ้า อยู่ไหนจ้า ไม่มีอุ้ย red zone บาฮัมเอ้ยบาฮัมบาฮัมบาฮัม ตอนนั้นผมเป็นคนที่ไม่กลัว red zone นะแต่พอเจอฤทธิ์ของมันเท่านั้นแหละ ไอ้เหี้ยตอน ซีซั่นแรกๆผมก็กลัวอยู่นะแต่ตอนซีซั่นหลังมาเนี่ยคือแบบ red zone แล้วผมอยู่ใน red zone แล้วผมไม่เคยโดนไม่เคยเลยใช่ไหมไม่เคยโดนระเบิด red zone แล้วตายใช่ไหมแล้วมันมีครั้งหนึ่งเว้ยเพิ่งไม่นานนี้เองแล้วผมโดนแล้วตายไอ้เหี้ย ก็แล้ว speed อยู่โคตรไกลแล้วมัน red zone มันตกอ่ะแม่งผมตายอ่ะตอนนี้ผมก็เลยแบบไอ้เชี่ยหลาบไงเข้าใจ หลาบแล้วจำเขาว่าคนแต่เจ็บแล้วทนเขาว่าควายแต่เชี่ยโด11คนสุดท้ายครับพี่ เฮ้ยเราจะใช้ AK หรือเปล่าเราจะใช้ AK เนาะเอ้ย ไอ้เชี่ยกูร้องเลยเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย ลูกเพ่ลูกเพ่ครับเพ่ มาสิครับพี่หายไปไหนวันนี้ จ้าเอไม่มี เฮ้ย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  ไอสัตว์กูก็ ไอ เอ้ยตายตายตายเดี๋ยวตายผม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 ตาย ไอ้ไฟเลือดเหลือสามเลือดเหลือสามไอ้ไฟไอ้ไฟผมตายแน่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  ไอ้ไฟไอ้ไฟ ตายกูเจ็บกูเจ็บ กูเจ็บกูเจ็บกูโอ้โอ้โอ้ ตายตายตายกูว่าตายตายตายไอ้เหี้ยกูตายแน่ไอ้สัตว์ไอ้ไฟไอ้ไฟ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยผมว่าผมไม่รอดละ ผมขอยกธงขาวแล้วกัน ไอ้ไฟโอ้ โอ้ ไม่นะพี่ ไม่นะเบบี
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
โอเคนะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมวันนี้แค่มาเล่นให้ดูเนาะโอเคเพื่อไม่เสียเวลาก็ bye bye เอ้ยเดี๋ยวก่อน อย่าลืมไป Subscribe ช่องใหม่ผมด้วยนะเป็นช่องสำรองเนาะ Har Ley X2 เนาะชื่อคุณป้าชื่อคุณป้าเดี๋ยวผมจะมาบอกว่าทำไมผมถึงตั้งชื่อนี้แล้วเพราะอะไรผมถึงสร้างช่องใหม่ในคลิปต่อๆไปหรือไปบอกในคลิปนั้นแล้วก็ ช่องนั้นจะมีการแจกเนาะมีการแจกของรางวัลแล้วแจกของรางวัลแล้วก็ทัวร์เกม ROV เนาะมีสิทธิ์ลุ้นรับเงินเนาะโอเคแล้วก็กิจกรรมอื่นอีกมากมายในช่องนั้นถ้าใครสนใจก็ไปกด Subscribe แล้วก็ติดตามรอชมกันได้แต่ตอนนี้ช่องนั้นยังไม่มีอะไรวะเขาเรียกไม่มีคลิปเนาะโอเคเพื่อไม่รอช้าผมขอปิดคลิปเลยละกันแล้วก็คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ